ค่ำแล้วนะคะยังไม่กลับบ้านอีกเหรอคะ
อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็กลับแล้วครับ พี่กลับก่อนได้เลยนะครับ
คุณกันคะ คุณอยู่คนเดียวมานานแล้วนะคะ ลองเปิดใจให้ใครสักคนดีไหมคะ
คุณกัน มิตาขอบคุณคุณกันมากเลยนะคะ ที่มีความหวังดีให้กับมิตามาโดยตลอด แต่ว่าผู้ชายคนเดียวที่มิตารัก คือคุณปรินค่ะ
แต่งงานกับผมนะครับออน
ค่ะ
ผมยังไม่พร้อมจะเจอกับความเจ็บปวดแบบที่ผ่านมาอีกครับ ตอนนี้ผมขอแค่ ให้น้องพิมพ์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากที่สุดเท่าที่เด็กคนหนึ่งควรจะมี ก็พอแล้วครับพี่
ค่ะ ถ้างั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะคะ
ครับ โถ่
เป็นเพราะความบังเอิญที่เราได้มาพบกัน ได้ผ่านเรื่องราวมาด้วยกันมากมาย แค่เพียงไม่นานที่เราได้เจอและเรียนรู้กัน แต่กลับเหมือนว่าเราผูกพันมาแสนนาน
BUGABOO อินเตอร์